ค่ะสาธุค่ะท่านอาจารย์
สาธุค่ะ การเดินมรรคในฌานที่สองการเข้าสมาธินะคะ ทุกอย่างจะต้องชำนาญจิตมากยิ่งขึ้นนะดับผัสสะก็ต้องมากเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะ การแผ่เมตตาก็ต้องมากยิ่งขึ้นนะคะสติหลงลืมมากขึ้นได้ไหมคะ
สติหลงลืมน้อยลงค่ะท่านอาจารย์
ถูกต้องค่ะสติหลงลืมก็ต้องน้อยลงนั่นหมายถึงเราจะต้องมีสติสัมปชัญญะนะคะในระหว่างวันด้วยนะคะนั่นหมายถึงเราจะต้องดับผัสสะให้เข้มข้นนะคะเพื่อที่จะเตรียมกำลังเราเข้าสู่ฌานที่สอง ในรอบสมาธิในรอบของแต่ละรอบกลางวันกลางคืนเนี่ยค่ะเพื่อเตรียมกำลังนะคะเข้าสู่ฌานปัจจุบันก็คือฌานที่สองของท่าน นะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าจะออกจากสมาธิเนี่ยท่านจะคล่องแคล่วนะคะท่านจะชำนาญจิตในการเข้าฌานที่หนึ่งปฐมฌานเพราะอะไรเพราะสัจจสัญญาอันละเอียดแห่งพุทธองค์ได้เกิดขึ้นกับผู้เดินมรรคแล้ว นะคะเกิดขึ้นกับท่านแล้วเกิดขึ้นกับผู้เดินมรรคแล้วค่ะ แล้วธรรมก็จะไหลไปสู่ธรรมสาธุค่ะองค์ธรรมก็จะไหลไปสู่ธรรมนะคะท่านก็จะเข้าสู่ฌานที่สอง
ค่ะสาธุค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นที่เราจะไปทรงฌานที่สองก่อนที่จะบรรลุฌานที่สองการดับผัสสะการทำให้กองอกุศลทั้งหมดเขาดับไป นะคะคำว่ากองอกุศลท่านก็จะทราบอยู่แล้วเนาะว่ามีอะไรมั่งเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำให้เขาดับไปเนี่ยเราจะต้องเพียรในการดับผัสสะนะคะเพียรเพียรเพียรในการดับผัสสะ เมื่อเราเพียรในการดับผัสสะอย่างที่ท่านทำมาได้ดีแล้วหลายๆวันเนี่ยกลางวันกลางคืนท่านก็จะดับดับดับอย่างนี้ค่ะท่านก็เพียรต่อไปในการดับผัสสะ นะคะเมื่อเราเพียรอย่างนี้เวลาที่ท่านมานั่งบนอาสนะท่านจะใช้เวลาน้อยลงน้อยลงในที่นี้คืออะไรในการที่ท่านจะดับกองอกุศลในการที่ท่านจะเข้าไปในปฐมฌาน นะคะเข้าไปในปฐมฌานเข้าแล้วเข้าอีกเข้าแล้วเข้าอีกจะเกิดความชำนาญจิตธรรมก็จะไหลไปสู่ธรรม นะคะผู้เดินมากก็จะขึ้นเขาลงเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกิดอะไรขึ้นเราก็ขึ้นเขาลงเขา นะคะสิ่งที่สังเกตเห็นในฌานที่สองคือ ฌานฤาษีจะไม่มานะคะองค์องค์ที่ท่านเจอบ่อยๆในฌานฤาษีคืออะไรเอ่ย
น่าจะเป็น ถีนมิทธะในเรื่องของการง่วงในเรื่องของการหลับ
โอ้สาธุค่ะทีนมิทะก็จะมาแล้วก็จะมาเล็กๆน้อยๆแทบจะไม่มาเลย นะคะแทบจะไม่มาเลยเพราะอะไรเพราะกลางวันนะท่านดับผัสสะ นะคะเมื่อท่านดับผัสสะจิตท่านอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักอยู่ในสมาธิเราจะไม่มีแล้วค่ะง่วงนอนตรงเนี้ยจะไม่มีเพราะจิตเขาจะสดชื่นเบิกบานแจ่มใสก็จะเบิกบานตั้งแต่นอกสมาธิจนไปถึงในสมาธิค่ะก็จะเบิกบานของเขาอยู่อย่างนั้นนะคะแล้วก็แผ่เมตตาออกไปเยอะๆนะคะจิตเขาเวลาที่เราแผ่เมตตาออกไปเยอะๆเนี่ยค่ะจิตเขาจะรวมนะคะเขาจะหาประมาณไม่ได้จิตจะรวมแล้วเราก็แผ่ออกไป นะคะเราก็จะอยู่กับปัจจุบันอยู่กับกายคตาสติแล้วเราก็แผ่ออกไป นะคะเกิดอะไรขึ้นเราก็ขึ้นเขาลงเขาเหมือนเดิมในฌานที่สองเนาะ นะคะแล้วท่านก็จะผ่านอองค์ปราโมทย์อีกนะคะ เกิดปราโมทย์เกิดปิติจิตรวมเป็นหนึ่งนะคะเกิดความเบิกบานในจิตในใจส่งผลไปที่กายส่งผลไปที่จิตในองค์ปราโมทย์นี่นะคะก็จะเกิดเหมือนเดิมนะคะเกิดองค์ปราโมทย์ทุกองค์ก็จะแสดงในเรื่องของปราโมทย์ที่ท่านเจอเป็นอย่างไรเอ่ยที่ปราโมทย์นะคะ
ก็มีความสุขมีความอิ่มเอมใจเบิกบานใจในเรื่องของ
อื ม
การทำสมาธิที่จิต รวมอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก ไม่กระจัดกระจายในเรื่องของอินทรีย์ต่างๆด้วยค่ะ
สาธุค่ะ <coughs> เขาก็จะเกิดปาโมทย์
จากสาธุค่ะ
นะคะเดินมรรคก็คือดับกองอกุศลนะคะเกิดปาโมทย์เข้าไปในปฐมฌาน นะคะถ้าก็ดับผัสสะเดี๋ยวท่านจะรู้เองว่าท่านเข้าปฐมฌานแล้ว เข้ากำลังเข้าปฐมฌานท่านจะทราบ เข้าปฐมฌานแล้วท่านก็ท่านก็จะทราบนะคะบรรลุปฐมฌานท่านก็จะทราบ นะคะพอท่านบรรลุปฐมฌานท่านก็จะทราบอีกนะคะผู้เดินมรรคจะทราบท่านก็ดับผัสสะดับผัสสะดับผัสสะนะคะสภาวะที่เราบรรลุปฐมฌานท่านก็ดับผัสสะต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะสักพักหนึ่งเขาจะมีวิตกวิจารมาอย่างมหาศาลท่านก็ไม่ต้องตกใจ นะคะท่านก็ดับผัสสะต่อเนื่องเลยดับผัสสะขึ้นเขาลงเขาดับผัสสะขึ้นเขาลงเขาเป็นการต่อสู้นี่คือเราไปทรงในฌานที่สอง นะคะผ่านปฐมฌานแล้วเราก็เข้าไปอยู่ในฌานที่สอง นะคะเพราะอะไรเพราะวิตกวิจารมาอย่างมหาศาล นะคะ สาธุค่ะ
สาธุค่ะท่านอาจารย์
แล้วตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นเราก็ค่อยมาเล่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ
อืมสาธุค่ะท่านอาจารย์
ตรงนี้มีอะไรถามไหมเอ่ยฌานที่สองประมาณนี้ก่อนค่ะ ให้ประทำประมาณนี้ก่อน นะคะเวทนาก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะองค์เวทนาทุกๆสมาธิสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนาแล้วท่านก็จะไปทรงอุเบกขา นะคะแล้วท่านก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยในเรื่องขององค์เวทนานะคะทุกขเวทนาก็จะรุนแรงขึ้นมาสองรอบ นะคะสองรอบเหมือนเดิมทุกขเวทนา นะคะ ค่ะ ตรงนี้ถามอะไรไหมเอ่ย
ตรงนี้ไม่ถามอะไรค่ะท่านอาจารย์
สาธุ
เข้าใจค่ะ
เก่งมากท่าน
สาธุค่ะท่านอาจารย์
ค่ะก็ดับผัสสะให้ได้เยอะๆทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนั่นแหละค่ะ ตรงนี้ก็ประมาณนี้ค่ะก็ประมาณนี้ก่อนเนาะฌานที่สอง
สาธุค่ะท่านอาจารย์
นะคะแล้วหลังจากนี้พรุ่งนี้เราก็มาคุยกันใหม่ว่าเกิดอะไรขึ้น เนาะ
สาธุค่ะท่านอาจารย์
โอเคค่ะสาธุค่ะท่านมีอะไรกล่าวเพิ่มเติมไหมเอ่ย
ก็ ขอกราบอนุโมทนาสาธุ กับแทบเท้าท่านอาจารย์ผู้นำจิตให้ท่านอาจารย์คมคายเป็นผู้สื่อนะคะ
สาธุ สาธุค่ะ
ให้ท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าได้ทำตามที่ท่านอาจารย์กล่าวไว้เป็นผลสำเร็จแล้วข้าพเจ้าขอกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ผู้นำจิตค่ะ แล้วก็ขอกราบอนุโมทนาท่านอาจารย์คมคายที่เมตตาเกื้อกูล
สาธุค่ะ
ข้าพเจ้าในเรื่องของการปฏิบัติธรรม เพื่อทำให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ค่ะ
สาธุค่ะ ค่ะ สาธุค่ะข้าพเจ้าก็ จริงๆท่านอาจารย์ผู้นำจิตท่านก็พูดไว้ล่วงหน้าแล้วล่ะค่ะ ว่า ท่านรสเลนจะผ่านปฐมฌาน แต่เอาทีละสเต็ปก่อนนะให้ท่านท่องพระสูตรให้ได้ก่อน พอท่านอาจารย์ผู้นำจิตพูดอย่างนี้ข้าพเจ้าก็อัญเชิญ คำกล่าวของท่านมาให้ท่าน รสลินเนาะ ท่านก็จะเห็นผลอย่างนั้นนะคะก็คือจะเห็นว่าท่านรสลินก็ท่องพระสูตรได้ อย่างราบรื่นนะคะก็คือท่องพระสูตรได้ชัดเจนนะคะ ผ่านมาไม่กี่วันข้าพเจ้าก็ พอท่านรสลินท่องพระสูตรได้ข้าพเจ้าก็อัญเชิญคำของท่านอาจารย์ผู้นำจิต ว่าอะไรนะคะ
ว่าให้ข้าพเจ้าบรรลุปฐมฌานโดยเร็วพลัน
สาธุค่ะท่านใช้เวลากี่วันคะตั้งแต่ข้าพเจ้าอัญเชิญคำของท่านอาจารย์ผู้นำจิตมาค่ะ
เป็น แล้ว น่าจะสามวัน
หนึ่งหรือสอง
น่าจะประมาณสองวันค่ะ
สองวันเนาะ
แล้วก็ แล้วก็ ท่องพระสูตรก็ประมาณสามวันเอาจริงๆแล้ว
อื ม
ท่านอาจารย์ส่งพระสูตรมาเป็นเดือนแต่ข้าพเจ้า ท่องแต่ท่องไม่ได้ค่ะ แล้วก็ท่านอาจารย์
พอชี้ขาใช่ไหมท่าน
ใช่ค่ะพอท่านอาจารย์ชี้โทษข้าพเจ้าข้าพเจ้าท่องพระสูตรได้ภายในสามวันค่ะ
สาธุ
ก็
แล้วก็ผ่านองค์ปฐมฌานได้
แล้วก็
สองวัน
แล้วก็ ค่ะท่านอาจารย์เมตตา ให้ข้าพเจ้า มีคำ มีคำมาให้ข้าพเจ้ามีกำลังใจในการปฏิบัติธรรมค่ะ
ค่ะ
ข้าพเจ้าก็เลย ทำสำเร็จโดยเร็วพลันเหมือนท่านอาจารย์กล่าวไว้ค่ะ
สาธุค่ะสาธุ
ขอบ คุณค่ะท่านอาจารย์
ค่ะ